สวัสดีครับเพื่อนๆพัดลมตัวนี้คุณลูกค้าหิ้วมาแบบนี้เลยนะครับมีเฉพาะตัวกระโหลกพัดลมตัวนี้แล้วก็ฐานส่วนใบกับตะแกรงนั้นถอดออกมานะครับไม่มีมาให้ด้วยพัดลมชาร์ปรุ่นนี้โมเดล PJ-TA163 นะครับ
แกนติดแน่นตึกนะครับ ไม่ขยับเลยนะ หมุนไม่ไปเลย เราเสียบ ปลั๊ก พร้อมกับกดสวิตช์ สั่นอยู่นะครับแต่ว่าพัดลมไม่หมุนนะ เราจะถอดมอเตอร์ออกมาเพื่อเช็คบูทแกนนะ ก่อนอื่นเราจะต้องถอดตัวนี้ออก ในการถอดสลักวิธีที่ง่ายนะแล้วก็ใช้ต้นทุนถูกที่สุดก็คือ ใช้คีมตัดนะครับ คีมตัด บีบ กดบีบที่แกนสลักล็อกใบพัด นะแล้วก็บิดนะ บิดข้อมือนะครับ ค่อยๆขยับไปนะออกแล้วนะออกแล้ว ออกแล้ว แค่นี้นะครับ เราถอดสลักพัดลมออกมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากก็ได้นะเพียงแค่ใช้ตัวนี้นะครับ
เมื่อเราถอดแกนของมอเตอร์ออกมาก็จะพบว่าตรงแกนเนี่ยสึกเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ตัวบูทของตัวพัดลมตัวนี้เนี่ยทำดีมากเลยนะครับมีเบ้าคุมอีกทีนึงแล้วก็มีสปริงที่แข็งมากเราต้องแกะตรงนี้ออกซึ่งเวลาแกะเนี่ยมันจะต้องเกิดการเสียหายดังนั้นเมื่อพิจารณาดูแล้วเราแปลงเป็นลูกปืนดีกว่านะครับเครื่องมือที่ใช้ก็จะมีดอกคว้านนะครับอันนี้เป็นเบอร์28แล้วก็ไขควงไฟฟ้าอันนี้ขาดไม่ได้นะครับเป็นเครื่องมืออย่างดีเลย คว้านเบาๆนะครับกดที่รอบต่ำๆนะ
นั่นไง
ค่อยๆคว้านเข้าไปนะครับ
ใช้ดอกคว้านที่ความเร็วรอบช้าๆก็ดี อันนี้เป็นตัวที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ
อ่า
ใช้ลูกปืนเบอร์628ของร้านบุรพานี่ไงร้านที่เราซื้อ
ไม่ทำไมมัน นิดเดียวเนี่ย
เบอร์ 628Z ขอบยางนี้ 29.5 มิลลิเมตรนะครับ
เสมอเอาอันนี้ขัดเลย
หมายถึงว่าขอบถึงขอบนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
นี่ยังขัดเลย
ไม่
29.5
เลยอ่ะ อ๋อพยายามออก
อ้าวละเอา
แล้วก็ใส่ที่อันนี้ทีหลัง
เอาเราก็ใส่พร้อมกัน
หลังจากที่เราเจาะอันนี้ก็ใส่แล้วนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
นี่ไงหน้าให้
ไหน
นี่ไงนั่นแหละ
เวลาใส่ลูกยางเข้าไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่คว้านแล้วก็เอาลูกยางใส่ก่อน กดเข้าไปลูกปืน
โอ้โหเราก็
อันนี้เป็นวิธีการแปลงจากบูทเป็นลูกปืนนะครับ
เสมอไหม
โอ้โหเป๊ะเลย
นี่คือบูทของเขานะครับแข็งมาก
ไม่เสมอหรือลงไปหน่อย ลงไปหน่อยป่ะ โอ้ยพอดีแล้วว่ะ
แข็งมากนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกบูทอันนี้เป็นตัวครอบอีกทีหนึ่งนะ
เข้าของเก่าเลย ที่
อ๋อนี่
โอ้โห
ลื่นเลย ลื่นปื๊ดเลย
โอ้โหแหลมเลย
ลื่นอย่างนี้แรงแน่นอน <laughs> แรงนะ
อันนี้เป็นดอกควานนะครับซื้อได้ตามแอปได้เลยนะไซส์28นะครับถ้าดูตามนี้เนาะ ก็เบอร์ตามนี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้
นี่อยู่หลังอ่ะ
แค่ควงไฟฟ้านะครับ กดที่รอบต่ำนะครับกดช้าๆค่อยๆค่อยๆเจาะเข้าไป เจาะลงไปมันจะมีบ่ารับอยู่นะครับ แค่เสมอบ่านะ
เดี๋ยวนะ
ดันเข้ามาแล้วมองดู
อ่าโอเค อยู่ประมาณเนี้ย นะ
ตั้ง
ไม่น่าใช่ ติดอะไรเนี่ย
ยัดเข้าไปเลย
อืมโอเค
หมุนได้ลองหมุน คล่องไหมอ๋อคล่องเนี่ยฮะ
ไม่เรา เอาหลังใส่
คล่อง ไม่อยู่ไง
มันมีคีย์
นี่ท่านี้
ทำมาร์กเลย
อยู่ ใส่น็อตอยู่ไหนอะ
เออน็อตอยู่หน้าหลังจำไม่ได้เนี่ย
ดึงระยะชักของแกนมาเลยดิ
กำลังดี
อยู่นะ
ประมาณนี้แหละ
กำลังดีเลย
โอเค
เอาใส่ไหมใส่แหวนไหม
โหลื่นปื๊ดเลย
ไม่ต้องลองแล้ว
ไม่ใส่แหวนไหม
มันเป๊ะมากเลย
ไม่ต้อง
ยึดน็อตเลย
อย่าเพิ่งสุดนะใส่ลงไปก่อน พอ พืชเข้าไปอย่าเพิ่งสุด พอมันจะสุดก็ ช้าๆหน่อย พอเข้าอีกพอก่อน
ลื่นปื๊ดเลย ดีมากเลย
เอาให้แน่นเลยให้แน่นให้แน่น
เอาให้แน่นเลยทีนี้
นั่นเลยเหรอ
ให้แน่นทุกรอบ เอา
อาจารย์เขาใส่เขายิงนะ
อย่างไวเลย
เอานี่ดิ
อ่ะ อาจารย์ก็จะถ่ายมันช้า
มา
ไม่เป็นไร ใจเย็นดีแล้วปึ๊บ ล็อกสายอยู่นี่
ปึ๊บน่าได้
ออกมาไม่หลวม
ซี ยึดซี
เดี๋ยวขันเข้า เห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนบูทเราจะต้องเปลี่ยนแกนด้วยพร้อมกับสปริงล็อกบูทตัวข้อบูทผ้าซับน้ำมันราคารวมๆก็พอๆกับเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับและการที่เราเปลี่ยนเป็นลูกปืนอาจจะมีขั้นตอนที่มากกว่าหน่อยก็ตรงที่เราคว้านนี่แหละนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับนี่เป็นวิธีการที่ผมใช้ที่ผมทำอยู่นะครับก็ดีอยู่นะครับหากเพื่อนๆทำไม่เหมือนผมก็คงไม่เหมือนนะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเทคนิคต่างกันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ